ทำแบบนี้เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้เนี่ย
อืม
หืม
เอ้ยยายให้100 ยูโรแม่อ้อยให้50 ยูโร
150 ยูโรค่ะ
บอกน้องแก้มแล้วว่าให้เอาจักรยานล็อกไว้ที่โรงเรียนสงสัยลืม
หนูจะเล่าเรื่องตลกค่ะ
เรื่องอะไรมีเรื่องอะไรเล่า เอาเล่ามา
Der Bäcker singt im Bäckerei. Messer macht alles besser.
เซเลน่าปิดอันนั้นก่อนสิ มีคนอยากตัดผมม้าทำไมถึงอยากทำผมม้าบอกมาซะดูดี
หนูชอบผมม้า
ไม่ชอบผมม้ายืนตัวตรงอย่าเงยหน้าขึ้นสูงเนี่ย แล้วแม่ตัดผมม้าให้ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแม่ตัดผมให้สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้แม่จะตัดผมให้ พี่แก้มค่ะพี่แก้มอยากได้ผมม้าค่ะ ไหนดู ยืนเฉยก่อน ไม่อยากเอาผมม้า ถ้าทำผมม้าก็อยากได้ผมม้าทุกคน เดี๋ยวมาตัดผมกันค่ะ Good
อีกนิดนึงค่ะ
<laughs> ตรงนี้นิดนึง นี่ตรงนี้ให้มันเป๊ะๆลงแบบนั้นแหละ เนี่ย โอเค ทำทรงให้ดีๆ
ทำไมเอาผมมาอีกนิดนึงไม่ได้ครับเพราะว่า
เนี่ย
มันไม่เกือบไม่เห็นนะคะ
เรียบร้อย ชอบไหม
ชอบค่ะ
<laughs> ไหนดูเอาเปล่า ไหนดูสิ โอ้ย ลิซ่าเหรอเนี่ย โอ้ยจะเป็นพี่ลิซ่าอีกแล้วเว้ย
ไม่ใช่
นี่ไหนดูเงยหน้าไม่ต้องเงยหน้าขึ้นอย่างนั้นเนี่ยผมน้องแก้มมันเป็นหยักโศกนะแม่ก็เลยไม่อยากตัดให้ แต่ว่าวัยรุ่นเขาอยากตัดค่ะทุกคน <laughs> ดีถ้าไม่อยากตัดข้างหลังแม่ว่าจะทำเล็มปลายผมให้นิดนึงน้องแก้มไม่อยากทำ โอเคไป ถ้าอยากให้มันเห็นเยอะๆก็เนี่ย เอาผมไปทัดหูไว้เงี้ยก็จะเห็นผมม้า นี่แหละตัดให้มันปล่อยๆข้างหน้านิดเดียวไม่ต้องเยอะถ้าตัดเยอะแล้วมันจะไม่สวย โอเค
โอเค
ยายจะให้อะไร
ยายจ๋าจะ
ยายให้ 1,000เอ้ยยายให้100ยูโรแม่อ้อยให้50ยูโร
โอ้
เป็น
150ยูโรค่ะ
ยูโร
โอ้เยอะเลยนะนั่นน่ะ แล้วจะเอามาทำอะไรเงินเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้ค่ะ หนู
เอาไปฝากธนาคารเลย แม่
ให้เอาเข้าบัญชีธนาคารน้องแก้มที่ไทยไว้ไหมกลับมาก็มาเอา
ทำเป็นอย่างเดียว
ฮะ หรือจะให้โอนเข้าบัญชีแม่
ไปดูยายจ๋ายายจ๋าทำอะไรล่ะนั่นน่ะ
หนูไม่รู้ว่าปัน
ยายจ๋าก็เลี้ยงน้องช่วยแม่อ้อยอยู่นั่นเด็
ตาจ๋าให้กี่ยูโรคะ
Ist nicht Babyborn? Wer ist denn das?
ตาให้นาวไหม
อ่ะไม่เอานานร้อน <laughs> ไม่ที่นามีข้าวใช่ไหมคะ
Da steht aber Babyborn drauf.
ตาให้นาเอาไหม แก้มเพชร แล้วตอนวันเกิดน้องยังไม่ได้ให้ของขวัญเลยน้องอยากได้อะไร
เซรีน่า
Selina, was willst du haben?
แม่อ้อยถามว่าหนูอยากได้อะไร
น้องอยากได้บิกินี่ค่ะ
โอ้ยอีกแล้วเว้ย
ยังไม่ได้ซื้อเลยบิกินี่น่ะ
ชุดว่ายน้ำบิกินี่
Willst du Babyborn sitzen lassen?
ให้แม่จ๋าซื้อให้น้องเดี๋ยวแม่อ้อยให้ตังค์เดี๋ยวแม่อ้อยโอนเข้าบัญชีแม่
เป็นขั้น โอเคค่ะ
เออ
เข้ามาที่แม่จ๋าให้แม่จ๋าซื้อบิกินี่ให้น้อง
<laughs> ของขวัญวันเกิดเซรีน่าย้อนหลังเหรอบิกินี่เหรอ
เออของขวัญวันเกิดซิลิน่าย้อนหลังให้พร้อมกันซื้อให้พร้อมกันเลย
โอเค เดี๋ยวจะไปซื้อ
โอเค
ซื้อให้น้องแก้มด้วยแล้วก็ซื้อให้น้องด้วย
ให้
อือ
ให้พร้อมกันโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว มาไป
เอางั้นคุยกับยายต่อนะ
Da müsst ihr aufpassen.
ค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วค่ะ
Die müssen da vorne anhalten.
วันนี้ป๊าป๊าพา น้องแก้มออกมาซ้อมจักรยานค่ะ ซ้อมปั่นจักรยานตามทางจักรยานนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีสอบขับจักรยานค่ะทุกคน ก็เลยพา มา
Da steht aber Fahrverbot.
ซ้อมก่อน <laughs> ดูป้ายจราจร ดูรถ ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจะเลี้ยว
Und wenn da kein Auto kommt?
ทำยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
Kein Auto kommt, könnt ihr durchfahren. Aber ihr müsst, wenn ihr da runterkommt,
ฮัล โหล
Und wie kommst du da runter?
ฮะ
Kommen du runter? Wie?
Hier.
Nee.
So.
Mama spielt auch.
Ja.
เอามือเกาะข้างบนด้วย
Diese Dinger sind voll klein. Ja. Papa.
โอ้โห โอ้ ย่า มาสต็อป
เช้านี้ป๊าป๊าต้องขับรถไปส่งน้องแก้มค่ะ เพราะว่าปั่นจักรยานไปไม่ได้ค่ะ เอาจักรยานใส่ท้ายรถไปค่ะ
ออกมารับนักเรียนค่ะทุกคนวันนี้มารับเร็วค่ะบ่าย 3เมื่อเช้าป๊าป๊า บอกน้องแก้มแล้วว่าให้เอาจักรยานล็อกไว้ที่โรงเรียนสงสัยลืม
Ich habe ja keinen Platz, ich bin ja gleich.
<laughs> จะพาไปฉีดวัคซีน
Ja, ich habe doch gesagt, dann lass es an der Schule.
Hä? Was
งั้นเดี๋ยวจะล็อกจอดไว้ตรงนี้ถอยหลังมาอีกไหมลูกตรงนั้นมันใกล้ทางเดินไปไหม
Aber Papa, man kann mit
สวัสดีนะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่คลินิกแล้วค่ะ กำลังนั่งรอคุณหมออยู่ค่ะ วันนี้มาฉีดวัคซีนกันทั้ง 4 คนเลยค่ะ เป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ ฉีดกันปีละ 1 ครั้งค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 1 ปีแล้ว คุณหมอก็ทำนัดให้แล้วก็ มากันวันนี้
Ja, der blaue Stuhl. Na, die Filme, die kann jetzt auch da sitzen, wenn sie will. Oder?
Wie wär's, wenn wir es ein bisschen kleiner machen?
Geht nicht mehr kleiner, Mama hat den Sattel schon ganz unten. Mhm. Und du?
ก็อีเซลีนะ
Aber du kannst ja das Laufrad von Selena nehmen.
Darf man das?
Nein. <laughs> Nein. War ein Spaß. Ja, die Selena hat wieder Chef.
จะไปเล่นอะไรลูก
Hoppelreiter, die
แล้วไปฉีดวัคซีนมา เป็นไงบ้างคะ มีใครร้องไหมวันนี้น่ะ มีคนร้องไห้ไหมคะ มีไหมไม่มีคนร้องไห้เลยเหรอคะ
ใช่
มีไหมคะ มีคนร้องไห้หรือเปล่าเซรีน่า เซน่าร้องไหม เซน่าไม่ร้องค่ะ แต่ว่าน้ำตาไหลใช่ไหม แม่ถ่ายคลิปไม่ทันเลย นั่งรอคุณหมออยู่ในห้อง พยาบาลเขาก็เตรียมของมารอหมอเรียบร้อยเนาะพอคุณหมอเข้ามาก็จิ้ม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  ไม่ถึง5 นาทีเสร็จ <laughs> นั่งรอหมอประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคุณหมอเข้ามาไม่ถึง5 นาทีเสร็จค่ะ สรุปก็คือเซรีน่า น้ำตาไหลนิดนึงใช่ไหมคะ คุณหมอให้ลูกอมมาหนูชอบไหม หนูไม่ชอบลูกอมเหรอคะครั้งหน้าหนูจะไปบอกคุณหมอว่าอะไร ครั้งหน้าหนูจะบอกคุณหมอว่าขออะไรคะป๊าป๊าบอกว่าไงให้บอกคุณหมอว่าอะไร ไม่เอาลูกอมแล้ว ไม่เอาลอรี่แล้ว จะขอเป็นอะไรแทน ไม่รู้ จะขอเป็นเยลลี่ไง Gummibärchen
อือหือ
ใช่ไหมคะ
Gummibärchen
เออ
Lecker Gummibärchen.
ครั้งหน้าจะไม่เอาลูกอมแล้วแต่น่าจะไปบอกคุณหมอแบบนี้ใช่ไหมลูก
อือหือ อืม
เป็นอะไรนะ
หนูจะเล่าเรื่องตลกค่ะ
เรื่องอะไรมีเรื่องอะไรเล่า เอาเล่ามา
Der Bäcker singt im Bäckerei: Messer macht alles besser, Messer macht alles besser. Dann geht er im Kindergarten, singt für den Sandmann, für den Sandmann. Und dann geht er zum Party und singt Uli, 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 Uli.
แม่ไม่เห็นเข้าใจ
Dann ist der rausgekommen, der Polizei fragt ihn,
Die Polizei.
die Polizei fragt ihn, ob der eine Frau gesehen hat. Dann hat er gesagt, Messer macht alles besser, <laughs> Messer macht alles besser. Und dann sagt die Polizei, für wen halten Sie mich? Und dann singt er für den Sandmann, für den Sandmann. <laughs> Und danach sagt er, Sie kommen ins Gefängnis. Und dann singt er Uli, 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 Uli.
เอาแปลไทยด้วย เอาเล่าเป็นภาษาไทยด้วย
คนขายของ คนขายของร้องเพลงในร้านขายของ
ร้องเพลงว่าไง
มีดทำอะไรได้ มีดทำอะไรได้
อ๋อ มีดทำอะไรได้หลายอย่าง
อือฮึ
เออ แล้วตำรวจมาว่าไงทีเนี้ย
แล้วก็ไปในอนุบาลแล้วก็บอกแล้วก็
อ่าฮะโรงเรียนอนุบาล
ร้องเพลง ให้ เป็นคนทรายเป็นคนทราย
เป็นคนทรายคืออะไร
ซานมัน
ซานมันทรายคืออะไร ไม่เห็นเข้าใจ
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
เอองง จบยัง
ยังค่ะ แล้วก็ไปที่ปาร์ตี้แล้วก็บอกว่า โอลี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 
สรุปแล้วนิทานเรื่องนี้คือยังไงเนี่ย
แล้ว
จบหรือยังเนี่ย
ยังไม่จบค่ะ
เอาเร็วต่อเร็ว
แล้ว
ๆตำรวจ
ตำรวจมาถาม คุณ
เออ มาถามพ่อค้าว่าไง
ว่าเห็น เห็นคนไหม เห็นผู้หญิงไหม
ตามหาคนร้ายเหรอ
ค่ะ
อ่า
แล้ว เขาก็เลยบอกว่า มีดทำได้ทุกอย่าง มีดทำได้ทุกอย่าง
ฮะ แล้วยังไงทีนี้
<laughs> เอมตำรวจก็เลยถามว่า ฉันเป็นใครเนี่ย
เออ
คุณคิดว่าฉันเป็นใครเนี่ย
เออ
คนขายก็บอกว่า เป็นคนทรายเป็นคนทราย
นะเป็นทรายคืออะไร สรุปแล้วนิทานเรื่องนี้ก็คือแม่งงค่ะไม่เข้าใจเลย คนเล่า
แล้ว ตำรวจก็เลยบอกว่า จะว่าพ่อค้าจะไปคุกค่ะ
อ๋อจับพ่อค้าไปห้องขังไปจับเข้าคุกเลย
อ่ะฮะ แล้ว พ่อค้าก็ เลยร้องเพลงโอลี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 
<laughs> อ๋อโอเคแม่เข้าใจแล้ว ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่แม่ต้องเข้ามาเรียนแล้วค่ะ ส่วนป๊าป๊ากับพี่แก้มนะคะ ไปเอาจักรยานที่ล็อกไว้ที่หน้าแถวโรงเรียนนะคะ กลับไปเอาจักรยานมาค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนท้ายคลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ